สวัสดีครับ ผมนายพงษ์เทพ ปานเกิด เป็นเจ้าของผลงานไม้ที่ทำจากเครื่อง CNC ข้างหลังนี้ครับ จุดเริ่มต้น ก่อนหน้านี้ผมได้เป็นพนักงานของสายการบินแห่งหนึ่งครับ แต่ทีนี้ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี ผมได้ลาออกมาเพื่อที่จะทำเกษตรก่อน ทำเกษตรผสมผสานนะครับ แต่ทีนี้พอทำเกษตรมีเวลาว่างครับผม พอว่างเสร็จปุ๊บผมเห็นพ่อผมได้ทำงาน CNC ก่อนหน้านี้ แล้วผมเห็นว่า ผมสามารถทำการตลาดได้ ก็เลยได้มาขอความรู้จากพ่อผมครับ ตอนนี้ก็ที่มีก็จะมีแกะสลักรูปพระครับ แล้วก็ที่วางโทรศัพท์ แล้วก็ที่ยิง QR code แบบตั้งโต๊ะ แล้วก็แบบพกพาครับผม แล้วก็ที่มีที่ใส่กระดาษทิชชู่ครับ ขั้นตอนการผลิตครับ ขั้นตอนแรกเราต้องมีแบบก่อนว่าเราจะทำอะไรครับผม ส่วนมากจะเอามาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็เอามาเขียนแบบในคอมพิวเตอร์อีกทีครับผม ซึ่งผมมีไม้ สมมติผมมีไม้สักอยู่ ผมจะกัดพระหนึ่งชิ้น ผมต้องไปหาขนาดไม้มา แล้วก็มาเขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ครับผม พอเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว ก็นำไม้ที่เราตัดได้ขนาดมาติดตั้งในเครื่องกัด CNC เวลาที่ใช้แต่งานอยู่ที่ขนาดครับผม ถ้าชิ้นเล็กๆอะครับ ที่ผมกัดมาก็อยู่ที่ 10 นาที ถ้าอย่างเช่นชิ้นใหญ่ประมาณ 5 นิ้วคูณ 8 นิ้วเงี้ยครับ อยู่ที่ 5-6 ชั่วโมงครับผม ตอนนี้ที่นิยมจะเป็น QR code ครับผม QR code แบบตั้งโต๊ะ แล้วก็แบบเป็นพวงกุญแจ เพราะส่วนมากคนค้าขายครับเขาจะใช้กันเยอะครับผม อุปสรรคที่เจอตอนนี้จะเป็นเรื่อง ไฟฟ้า ที่แบบกระแสไฟในการใช้งานครับผม ถ้าเราเดินเครื่องอยู่ แล้วใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าหลาย ๆ ชิ้นพร้อมกันครับ มันจะดึงกระแสไฟฟ้ากันครับ แล้วมอเตอร์มันอาจจะทำงานมั่งไม่ทำงานมั่ง การตอบรับดีมากครับผม ผมขายในทางออนไลน์นะครับ ก็มีลูกค้าทักมาถามอยู่ทุกวันครับผม ส่วนมากลูกค้าเขาจะมีแบบมาให้ และให้ผมทำครับผม เขาจะส่งรูปแบบมา แล้วก็ดู วัสดุของเราครับ ว่ามีไหม แล้วก็ รับทำครับผม อันดับแรกต้อง มีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบโปรแกรมในระดับหนึ่งครับ เบื้องต้น แล้วก็มีเครื่อง CNC เป็นมินิ CNC ก็ได้ครับ เริ่มต้นจากเล็กๆก่อน แล้วก็ รู้ ความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือครับผม ชื่อเพจที่สามารถติดต่อได้ก็ Facebook นะครับ ไม้ มั่งมีครับผม แล้วก็เฟซส่วนตัว MZD สปองกี้ครับ เบอร์ติดต่อ 084-599-0510 ครับ